คำถามต่อมาจากคลิป ห้าเหตุผลหุ้น Non-Bank ขาขึ้นรอบใหญ่ เขาถามว่าสอบถามอาจารย์ประภาสครับ จากนโยบายเศรษฐกิจที่รัฐออกมาเกี่ยวกับการลดหนี้งดชำระดอกเบี้ย รวมถึงการคงดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ รวมถึงผลจากการลด
ครับ
dot plot ของธนาคารกลางสหรัฐจากเดิม
ครับ
ส่งผลต่อหุ้นกลุ่ม
ครับ
Non-Bank หรือกลุ่มกลางๆอย่างไร เอ้ยโทษ ส่งผลต่อหุ้นกลุ่ม Non-Bank กลุ่มกลางๆอย่างไรบ้าง เช่นศักดิ์ธานี ขอบคุณครับ
โอเค <coughs> คือต้องบอกว่าก็ ก็เป็นภาพที่ไม่ ไม่บวกเท่าเดิมใช้คำนี้ ใช่ไหม ไม่บวกเท่าเดิมนะ เพราะว่าแน่นอนว่ากลุ่ม Non-Bank เนี่ย ถ้าดอกเบี้ยลงอ่ะจะดีมาก อยู่แล้ว เพราะต้นทุนลดลงชัดเจน ยังไม่ใช่แค่นั้น ดอกเบี้ยลดเนี่ยนะ มันส่งผลถึงเงินในกระเป๋าประชาชนที่จะเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
<coughs> อ่า ชัดเจนมากๆเนี่ยข้อนี้เบิร์ต เพราะว่าค่างวดเนี่ยมันสำคัญมากต่อประชาชน ค่างวดผ่อนบ้านนะ คือ <coughs> คือดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะแบบ let's say ว่าล้านละหมื่น ตอนดอกเบี้ยสูงนะครับ ล้านละหมื่น แต่ตอนดอกเบี้ยขาลงเนี่ยเบิร์ต มันเหลือล้านละห้าพัน มันแปลว่าเงินในกระเป๋า ถ้าเขารีไฟแนนซ์นะครับ เงินในกระเป๋าเขาจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยทันที เอ้ย ไม่ใช่เท่าตัวขอโทษ คือเงินมันจะเพิ่มขึ้นน่ะ นึกออกใช่ไหมครับ ทันทีอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเพิ่มอำนาจการจับจ่ายใช้สอยเขาทัน เขา เขาทันที เก็ตปะ มันก็ส่งต่อมัน มันในเรื่องของการที่ว่าคนน่ะมันจะกล้าใช้เงินมากขึ้น ความหมายคือไม่ใช่แค่นั้นนะ มันจะกล้าใช้เงินเกินตัวมากขึ้นครับเบิร์ต
อืม
ก็ตามด้วยเงินกู้ก็จะดีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก็ ก็แน่นอนว่าพอสัญญาณของการลดดอกเบี้ยเนี่ยมัน มันดู มันดูช้าลงใช่ไหมครับ มันดู มันดูคงที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แน่นอนว่ามุมมองพี่ๆว่าก็ส่งผลเชิงลบ <coughs> กับ กับกลุ่ม Non-Bank เป็นหลักครับ
อืม
แต่ก็ไม่ เออ เออ ประมาณเนี้ย ก็ลบแหละ ก็ลบแหละครับ ประมาณนี้ ก็ลบเพราะว่า <coughs> ดอกเบี้ยมันอยู่สูงๆเนี่ย คนก็ผ่อนไม่ค่อยไหว เอ็น พี แอล ก็จะ <coughs> อาจจะยัง ยังสูงอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ ประมาณนี้เป็นต้นนะ
อืม
เพราะคนผ่อนไม่ไหวหรอก <coughs> ประมาณเนี้ยครับ ก็ ก็น่าจะเป็นผลเชิงลบอะ ทีนี้เบิร์คคำว่าธุรกิจกลางๆไม่
กลุ่มกลางๆ
ไม่ค่อยเข้าใจ แต่เมื่อกี้ยกตัวอย่างศักดิ์สยามมา ศักดิ์สยามเองก็ ก็เป็น Non-Bank เหมือนกันนะครับ คือพี่คิดว่าในกลุ่ม Non-Bank ด้วยกันเนี่ย ก็ ก็น่าได้รับผลกระทบที่ไม่ ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ว่า เอ่อ ถ้าที่ ถ้าแบ่งแยกลงไปอีกนะครับ เช่น เอ่อ เป็น business model นะครับ เช่น เอ่อ Non-Bank เหมือนกัน แต่ว่าเป็นจำนำทะเบียนกับเช่าซื้ออย่างเงี้ย พี่คิดว่าเช่าซื้อหนักกว่า กระทบหนักกว่า ดอกเบี้ยสูงอะ
อืม
ครับ เพราะว่า <coughs> คือเรานึกภาพ นึกภาพตามนี้เบิร์ต เช่าซื้ออะกับจำนำทะเบียนอะมันคนละแบบกัน เช่าซื้อเนี่ยคือพี่ไม่มีรถ พี่อยากได้รถใหม่ พี่ก็ผ่อน
อืม
เออ พี่ซื้อเงินสดไม่ไหว พี่ก็มา
อืม
<clears throat> มา มา มาผ่อนกับ กับไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ
อืม
มือการจ่ายเงินเพิ่มนะเบิร์ต เพื่อซื้อรถใหม่ ทีนี้
อืม
พอดอกเบี้ยมันสูง ภาระในการผ่อนบ้านพี่ก็สูงจริงไหม
อืม
พี่ก็ซื้อรถไม่ไหวนึกออกไหม อ่า นี่มันเลยกระทบธุรกิจเช่าซื้อมากกว่านึกออกไหมครับ
อืม
<clears throat> สอง จำนำทะเบียนเนี่ยกระทบน้อยกว่าเพราะอะไร เพราะว่าจำนำทะเบียนเนี่ยมันคือคุณน่ะผ่อนรถเสร็จแล้ว คุณเป็นเจ้าของรถไปแล้ว มันคือนั่นแปลว่ามันคือรถเก่าเบิร์ต มันคือรถเก่าที่พี่มีอยู่แล้ว
อืม
คนจะซื้อรถใหม่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนใหญ่เนาะนะครับ โดยส่วนใหญ่อะมีรถเดิมอยู่แล้ว มีรถเดิมอยู่แล้ว
อืม
อ่า แล้วปรากฏว่าเราอะผ่อนหมดแล้วด้วยเบิร์ต ผ่อนหมดแล้วด้วย แล้วปรากฏว่าเราอาจจะแบบเดือดร้อนปัญหาชั่วคราวเนาะอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเบิร์ตที่ทำให้ เอ่อ <clears throat> เราจะต้องใช้เงินด่วน แล้วก็เอาทะเบียนรถเนี่ยไปตึงแล้วก็เอาเงินออกมา เห็นไหมมันคนละแบบกันเลย
อืม
คนละรูปแบบกันเลย ดังนั้นเนี่ยทีนี้ <clears throat> อย่าลืมนะว่ามันคือรถเก่าของเราใช่ไหมมันก็เลยมีแนวโน้มครับเบิร์ต <clears throat> ที่มันมีโอกาสที่จะรักษารถเก่าเรามากกว่า เพราะอย่าลืมภาพเป็นภาพแบบนี้ คนซื้อรถใหม่เนี่ย <clears throat> ส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่มีรถเดิมอยู่แล้ว จะรถอะไรก็แล้วแต่มีอยู่แล้ว
อืม
<clears throat> ดังนั้นชะลอการซื้อรถใหม่ได้ไหม ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี ชะลอได้
อืม
อ่าเห็นไหมชะลอได้เห็นไหมหนึ่งหนึ่งคือตัวเลขเช่าซื้อหรือลดการขายรถใหม่ก็ยอดก็ไม่ดีนะ ก็ลดลงเรื่อยๆนะ อ่าอย่างเงี้ยไหมก็ชัดเจนว่า
ออันนี้รวมมือ หนึ่ง มือ สอง หมดเลยใช่เปล่า?
ใช่ครับใช่ครับ <clears throat> ชะลอมาหมดครับเนี่ยชะลอออกไปนะครับหนึ่งคือชะลอการซื้อรถใหม่
อืม
<clears throat> เอ่อแต่ว่าในขณะที่คนที่มีรถเก่าอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเขาสูญเสียรถเก่าเขาไปเนี่ยเขาอาจจะเดือดร้อนมากขึ้นนะเช่นการเดินทางบางคนอาจจะแบบเดินทางไม่สะดวกอะ
อืม
<clears throat> รถโดยสารรถรถประจำทางอาจจะแบบไม่ไม่ตอบโจทย์เขาค่าใช้จ่ายอาจจะแบบสูงเกินไปเสียเวลาเยอะเกินไปอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับประมาณนี้เป็นต้น
อืม อืม อืม
นึกออกไหมงั้นความหวงแหนมันจะมีสูงกว่าเป็นต้นนะ
อืม
ครับก็ทำให้ตัวกลุ่มจำนำเนี่ยก็ <clears throat> พี่คิดว่าก็จะ safe กว่า ซึ่งตัวศักดิ์สยาม <clears throat> ก็เป็นอยู่ฝั่งจำนำมากกว่า ประมาณนี้
อืม
ครับ
แล้วก็ธานี อยู่ฝั่งไหนบ้างครับ?
ราชธานีลิสซิ่งเหรอครับ
ครับ เขาถามมาด้วย
ราชธานีลิสซิ่งเป็นเป็นเป็นเช่าซื้อครับ ดังนั้นเจ็บหนักครับ อืม
อืม